สวัสดีค่ะมีตามมารีวิวสมุดดาบพิฆาตอสูรนะคะ ใช้บันทึกตัวละครค่ะเดี๋ยวแกะกันดูให้ดูเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ
อันนี้เป็นของพี่เกมเมอร์ไม่ใช่เหรอ
พี่เคนหนูเจอ นี่นะคะ อันนี้ใบมันก็จะเป็นสีทองนะคะ ตรงนี้คำว่าดาบพิฆาตอสูรก็จะเป็นสีทองค่ะ จะเป็นเนซุโกะ ที่อยู่กับมุซันแล้วก็กลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิมค่ะทันจิโร่ที่กลายเป็นอสูรค่ะ แล้วก็กลายมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมเพราะว่าโดนไปรักษามานะคะ นี่นะคะหน้าปกก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นทันจิโร่สู้กับอสูรนะคะ นี่นะคะอันนี้คืออนิเมะ นะ ไม่มีมุซันอ๋อมีนะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ
ก็จะรีวิวประวัติของตัวละครแต่ละตัวสำหรับแฟนคลับหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะการ์ตูนเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขียนชื่ออนิเมะให้ด้วยได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ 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 มันจะเป็นหน้า เนี่ยค่ะ ถ้าเราดูจบปั๊บนะคะ เขาก็จะให้เราเขียนชื่อตัวละครให้ด้วย ได้ด้วยนะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเนซุโกะในอนาคตนะคะ นี่ แต่ยังไม่ดูตอนนี้เลย อันนี้คือในอนาคต
อันนี้ซื้อที่ C1 ราคาเท่าไหร่นะคะ
ไม่รู้ค่ะ
210 บาท
210 บาท นี่คือในอนาคตทันจิโร่เรียบร้อยมา ไม่รู้ว่าจะมีอสูรหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นแบบนี้ และอันนี้นะคะ ก็จะเป็นทันจิโร่ ชนิสึทันจิโร่เนซุโกะอิโนสุเกะนะคะ
อันนี้เป็นตั๋วรถไฟ
เป็นตั๋วอะไร ตั๋วรถไฟปลอมเหรอคะ
ของไอ้นี่ไงจากเรื่องซีรีส์โตเกียวนิรันดร์ มีตั๋วให้ด้วยนะ กระดาษก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระดาษแบบ แข็งเลย
กระดาษแข็งอะแข็งเลย
กระดาษแข็งเลย
นี่นะคะ ข้างหลังปกก็จะเป็นแบบนี้ เป็นทันจิโร่เนซุโกะ ชนิสึแล้วก็อิโนสุกินะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอเค แล้วก็จะจบเล่นโอเคก็ไปหาซื้อกันเอานะคะ
ค่ะนี่นะคะข้างหลังที่เอ็ดค่ะเนี่ย
อันนี้ซื้อที่ C1 นะคะ
ดูราคาด้วยนะคะ
ค่ะ โอเค
โอเค บ๊ายบาย
ยิ้มกัน